สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะสำหรับวันนี้นะเรามาอยู่กันที่ Pick A Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครแอบส่องคุณ อืมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาส่องทำไมนะคะ แล้วเขาส่องแล้วเขาจะ take action ไหมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มีสี่กองค่ะ กองแรกวันนี้นะคะ เป็นสีทรินนะคะ กองที่สอง Aquamarine ค่ะ กองที่สาม Amethyst กองที่สี่ Kyanite นะคะ ก็ลองหลับตานะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ลืมตา แล้วก็เลือกกองไพ่ที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ โอเค ถ้าเลือกกันได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเตยจะเริ่มที่กองแรกเลยนะคะ กองแรกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกสีทรินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ย คนที่มาส่องคุณเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ อืม Ace of Pentacles นะคะ โอ้ Ten of Pentacles ค่ะ The Tower ค่ะ อืม Six of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Nine of Cups ค่ะ เอ่อ สถานการณ์ของคุณกับเขานะคะ เอ่อ น่าจะ อืม คุณและเขาเนี่ย น่าจะมีการคบหาดูใจกันมาสักระยะแล้วนะคะ เอ่อ อาจจะมีการที่เคยช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ support กันอะไรแบบนี้เนาะที่ผ่านมา แล้วก็ดูแล้วเหมือนจะได้มีโอกาสที่ได้ใช้ เอ่อ ชีวิตร่วมกันนะคะ ในพื้นที่เดียวกัน อาจจะอยู่บ้านด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ มีความผูกพันกันค่อนข้างลึกซึ้งทีเดียวแหละนะคะ ทีนี้มันเหมือนแบบว่า เอ่อ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ กำลัง อืม เหมือนคิดที่จะ เอ่อให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเคยแตกหักกันมานะคะดูแล้วคุณอาจจะเคยทะเลาะกันใหญ่โตนะคะแล้วอยู่ดีๆก็มีการเลิกรานะคะอยู่ดีๆก็ต่างคนต่างไปอยู่กันคนละมุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้ เขาก็เลยมาส่องคุณอ่าประมาณนี้นะจ๊ะอันไหนมาดูซิว่าแล้วเขาส่องทำไมแล้วส่องแล้วรู้สึกอย่างไรนะจ๊ะคนคนนี้ อืมจะส่องเพราะอะไรล่ะ The Lovers ไงอืมใช่ไหม Six of Swords นะคะ The Hangman ดิทำไม The Hangman Six of Wands ค่ะแล้วก็ Four of Pentacles นะคะอืมจะส่องเพราะอะไรล่ะจ๊ะเพราะรักไงนะคะคนคนนี้อาจจะมีลัคนาราศีอยู่ใน ราศีเมถุนก็ได้เนอะอาจจะเป็นชาวเมถุนนะธาตุลมธาตุไฟก็มา อืมประมาณนี้นะคะ ดูหลักๆแล้วน่าจะเป็นธาตุลมแหละเนาะอ่ะโอเคคนคนนี้ส่องทำไม ส่องเพราะว่าคิดถึงไง นะห่วงอยู่นะคะคิดถึงอยู่แล้วก็รู้สึกทรมานนะเออเอาจริงๆรักไปเจ็บไปคิดถึงไปเจ็บไปทรมานอึดอัดอย่างนี้นะคะอ๋อดูแล้วเขาอยากจะให้เวลามันผ่านไปเร็วๆจะได้แบบเหมือน แบบเหมือนรอเวลาที่จะกลับเข้ามาพูดคุยแล้วก็แบบว่าสานสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยอืมเขารอจังหวะเวลาที่จะให้ให้แบบ ได้ได้มีจังหวะได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้สักทีเพราะว่าเขาอะรักคุณเด้อนะจ๊ะ สำหรับสิทรินนะ อ้าวโอเคแล้วไหนมาดูซิว่าอ่ะแล้วเขามาส่องเนี่ยเขาจะทำอะไรไหมหลังจากที่ส่องเนี่ย นะจ๊ะ Wheel of Fortune อืม Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นะคะดูแล้วอาจจะยังไม่ทำอะไรนะจ๊ะสิทรินเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า เขาเข้ามาตอนเนี้ยเขาเขากลัว <laughs> เพราะคุณเนี่ยดูแล้วเป็นลักษณะของ Queen of Swords อยู่เขาเดาใจคุณไม่ถูกว่าคุณจะแบบฟาดเข้ามาถ้าเข้าไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กดดันด้วยนะเออเอาจริงๆคิดมากคิดเยอะเรื่องคุณเหมือนกันนะเขาทำได้แต่ตอนนี้รอเวลานะจ๊ะรอเวลาอยู่นะจ๊ะว่าเมื่อไหร่มันจะวนกลับมาได้เจอกันนะเขารอเวลาแหละดูแล้วนะคะแต่รอไปก็แบบเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นความ Hangman มาแล้วต่อด้วย Nine of Swords ด้วยนะ อืม ดูสิเตยมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะอึดอัดใจแล้วก็เครียดพอสมควรเลยแหละนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาจะต้องรอคอยนะ เขามาส่องแล้วเขาก็แบบเครียดอะอยากจะลงมือทำอะไรแต่ก็ยังไม่ใช่จังหวะอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ ไหนมาดูกันว่าแล้วแนวโน้มล่ะคะ แนวโน้มของคุณและเขามันจะเป็นยังไงคะ เป็น Four of Pentacles นะคะ เหมือนเดิมจ้ะดูแล้วนะคะ อยาก คือ คือเตยมองว่าเขายังไม่ทำอะไรในเร็วๆนี้อ่ะ เออ อาจจะไม่ใช่วันสองวันนี้ อาจจะไม่ ไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์นี้ หรืออาจจะไม่ใช่เดือนนี้อะไรแบบนี้นะคะ เขาอาจจะส่องคุณเงียบๆไปก่อน อาจจะถ้าสมมุติว่าเขายังมีการพูดคุยกับคุณอยู่นะ ถ้ายังไม่บล็อกกันไปเนี่ย ดูแล้วว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ หวงคุณน่ะ เออ ยังยึดติดกับคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกหนักแน่นให้กับคุณอยู่นะ เออ Four of Pentacles ออก ออกมาสองใบเลยนะจ๊ะ เออ แต่ดูแล้วว่าเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเป็นส่วนมากนะ ค่อนข้างที่จะยังไม่อยากแสดงออกอะไรชัดเจนมากอะไรแบบนี้นะ ว่าเขายังหวงยังอะไรรู้สึกกับคุณอยู่อะไรแบบนี้ ดูแล้วมันไม่ เออเขาไม่กล้าแหละ เออ ไม่กล้าด้วย แล้วก็เหมือนเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะแสดงออกหรือทบทวนอะไรในหัวของเขาอะนะคะ โอเค ไหนมาดู Angel Answer กันนะคะ สิทรินนะ Angel Answer จะว่ายังไง เห็นไหม Angel Answer บอกว่า perfect timing ค่ะ แต่ว่าคนคนนี้กำลังรอนะคะ ช่วงเวลาที่เขาแบบ เหมือน เขาพร้อมอะเมื่อไหร่อะเขามาแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็จะทำแบบทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันดูแบบ สมบูรณ์แบบอะให้คุณได้รู้สึกว่า เออ โอเค แบบเขาเขาอยากจะชัดเจน เขาอยากจะแสดงออกกับคุณเต็มที่แล้วนะ แล้วเขาคือเขาอะต้องรอให้ตัวเขาแน่ใจว่าคุณจะให้คำตอบในแง่บวกแบบที่เขาหวังอะไรแบบนี้ด้วย เขาก็เลยยังแบบต้องรอ perfect timing ตรงนี้อยู่เนาะ รอไปเครียดไปนะเนี่ย คนคนนี้นะจ๊ะ สีทรินนะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับสีทรินนะจ๊ะ อืม โอเคจ้า โอเค เรามาต่อกันที่เพื่อนเพื่อนกองที่สอง Aquamarine นะจ๊ะ Aquamarine สถานการณ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรจ๊ะ โอ้โห Ten of Swords นะจ๊ะ Two of Wands The High Priestess อ่า Ten of Cups ค่ะ The Devil โอ้โห เอ่อดูแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ อืม หรือคุณและเขาอาจจะเคยใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวก็ได้นะจ๊ะ อ่าแต่ดูแล้วนะคะอ่ะในเคสแรก ถ้าคุณไปเจอกับ ถ้ามีใครในชีวิตคุณนะคะ ที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กับคุณไปนะจ๊ะ เอ่อ แล้วเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วนะ คนคนนี้ส่องคุณนะคะ เพราะว่าเขายังรู้สึกมี passion กับคุณหนักมาก เขาหลงเสน่ห์คุณแบบ เออ คุณแซ่บคุณสวยแบบเขาไม่มีคุณอยู่แล้วเขาแบบ เขาอยู่ไม่ได้ เออ เขามีความ Devil ประกบกับ High Priestess นะคะ บอกเลยนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ย ถ้าเรื่องบนเตียงเนี่ยคงต้องแซ่บน่าดูกันเลยทีเดียวนะคะ อืม นะ อาจจะเป็นเรื่องที่เทาๆด้วยนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนอะ แล้วมันก็จบกันไปแบบ อืม มัน มันเป็นอะไรที่มันต้องจบเพราะว่ามันเจ็บกันมามากมายแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนจบความสัมพันธ์นี้ก็เองก็ได้ เพราะว่าคุณเจ็บแล้วไง อะไรแบบนี้นะคะ อืม เอ่อดูแล้วคุณอาจจะส่องเขาด้วยก็ได้นะจ๊ะ อืม ต่างคนต่างส่องเนอะ อืม เอ่อ ถ้าในกรณีที่อ่ะ คุณยังไม่ได้ คุณไม่ได้จบความสัมพันธ์กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีคนของเขาอยู่แล้ว ก็จะเป็นกรณีที่ อ่า คุณและเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนนะคะ ต่างคนต่างยังส่องกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณยังเจ็บอยู่มาก แต่คุณเองคุณพยายามจะใช้เซนส์หนักมากเลยล่ะช่วงนี้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ คุณมี passion กับเขา เขามี passion กับคุณ คือคุณรู้สึกได้ว่าตัวเขาเองก็ตัดคุณไม่ขาดเช่นกัน อะไรแบบนี้นะจ๊ะ เซนส์แรงนะจ๊ะ กองนี้นะ ความมารีน เดี๋ยวมาดูกันสิว่าแล้วเขาส่องคุณทำไม ส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไรจ๊ะ Knight of Swords นะคะ ส่องแล้วของขึ้นอย่างนี้ Four of Swords นะคะ อ่าโอ้โห King of Swords Swords มาเต็มเลยค่ะ โอ้โห Two of Swords ก็มาคุณ Page of Wands นะคะ เตยว่าเขาส่องคุณแล้วเขาหึง พอเขามี passion กับคุณหนักมากแล้วเขาก็เห็นว่าคุณน่ะแบบ พอเขาไม่มีคุณเขาทะเลาะกับคุณเขาจบความสัมพันธ์กับคุณไปคุณแซ่บขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ เผลอๆคุณอาจจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็ได้ มีใครเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกแบบไม่ดีนะคะ เขาเนี่ยหูดาบ ดาบมันค่อยๆเพิ่มความใหญ่โตปริมาณเลยนะ สองดาบ สี่ดาบนะ อัศวินถือดาบนะ มาเป็น King of เอ่อ มาเป็นราชาถือดาบกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอ้โห แบบเขาลังเลที่จะทำอะไรนะ เขาได้แต่นิ่งในพื้นที่ของเขา แต่เขาก็วีนยุงจ้า <laughs> ขอโทษค่ะ เออ เอ่อดูแล้วเขาก็วีน วีนเหวี่ยงพอสมควร เขาอาจจะโพสต์อะไรประชดประชันคุณใน Facebook ก็ได้นะจ๊ะ เออ ประมาณนี้นะคะ เออดูแล้วนะคะ เหมือนเขาว่าสุดท้ายแล้วเขาดูเหมือนจะแพ้ภัยตัวเองอะเนาะ เออ สุดท้ายแล้วเขาอาจจะเลือกที่จะส่งข่าวคราวหรือกระทำอะไรที่แบบ เออเป็นการเหมือนเหมือนทำให้คุณรู้ว่า เออเขา เขายอมแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย <laughs> เขาก็จะโอนอ่อนไปเองจากดาบเป็นไม้อะไรแบบนี้เนาะ เออ เพราะว่าดูแล้วเขาก็สู้ความแซ่บของคุณไม่ได้นะจ๊ะ เอาความมารีนเนาะ อ่ะแล้วดูว่าแล้วเขาจะทำอะไรไหม นี่เห็นไหม Temperance นะจ๊ะ อ่า Seven of Wands ค่ะ อ่า Six of Wands เห็นไหมเตยบอกแล้วเขาแพ้ภัยตัวเองอยู่ดีนะคะ ไอ้ดาบเนี่ย ดาบที่เขาพยายามที่จะมาฟันมาแบบวีนคุณอะไรคุณนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ แพ้ภัยตัวเองจ้ะ ต้องกลับมา ดูแล้วนะคะ เขาจะเป็นคนที่ action อะไรสักอย่างหนึ่งที่ จะต้องกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณล่ะนะ เพื่อที่จะทำให้ประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ต่ออะไรแบบนี้ เขาจะมาแบบชัดเจนนะจ๊ะ พุ่งๆมาเลยนะเนี่ยเจ็ดอ่าเจ็ดไม้เท้านะจ๊ะหกไม้เท้าอ่ะ พุ่งมาเลยควบมามาเลยนะจ๊ะ แล้วก็ดูแล้วอยากจะแบบ ไปต่อแหละ อืม อะไรอย่างนี้นะคะ อ่าโอเค แล้วแนวโน้มอะค่ะ แนวโน้มของความสัมพันธ์ของคุณ นี่ Seven of Wands นะคะ ออกมาย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่งว่าเขาค่อนข้างที่จะต้อง take action แล้วแหละนะคะ อืม เพราะเขาทนไม่ไหว มันความรู้สึกมันเป็น Devil ไงคุณ เขาก็เลยต้องเข้ามาแสดงความชัดเจนนะ ต้องแบบ อือหือ แล้วเขาก็ต้องต่อสู้กับอีกหลายๆไม้ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ด้วยนะจ๊ะ ช่วยไม่ได้นะคะว่าคุณแซบนะคะสำหรับ Aquamarine Angel Answer ว่าไงจ๊ะ Yes Yes คืออะไร Yes ทั้งหมดทั้งมวลที่เตยพูดมานี่แหละ ใช่ถูกต้อง <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้นะจ๊ะ คนคนนี้นะ ยังไงสุดท้ายนะ แพ้ภัยตัวเองต่อให้เขาจะวีนจะเหวี่ยงอะไรคุณมากแค่ไหนแสดงอะไรมากแค่ไหนนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องกลับมาพูดคุยกับคุณงอคุณอยู่ดีนะจ๊ะ Aquamarine อืม ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สามนะคะ Amethyst นะคะ Amethyst เรามาดูกันว่า อ้อใครกันที่แอบส่องคุณนะคะ สถานการณ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะ Knight of Pentacles นะคะอืมดูแล้วคุณก็ส่องเขาเหมือนกัน Page of Wands นะคะ The Moon ค่ะ เอ่อ Ace of Pentacles นะคะ อืม The Star ค่ะ เอ่อ เตยว่าคุณเองอะ ก็ส่องเขาเหมือนกัน คนคนนี้นะเหมือนพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณเห็นการกระทำของเขา เขาอยากจะเข้ามาทำความ ให้ให้คุณเห็นว่าเขาชัดเจนกับคุณน่ะ แต่ตัวคุณเองอะรู้สึกว่า เอ่อ ไม่ค่อยแน่ใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ อาจจะได้ยินข่าวลือข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับเขาในแง่ที่ไม่ค่อยดีนะคะ คุณเลยเหมือน ค่อนข้างที่จะลังเลว่า เอ่อ คุณควรจะให้โอกาสเขาไหมอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนรออยู่รอดูดูกันอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมันจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Amethyst นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเขาส่องคุณทำไม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Seven of Wands ค่ะ อ๋อ Wheel of Fortune ค่ะ Queen of Cups ค่ะ อืม Temperance นะคะ อืม Five of Swords นะคะ ว่าแล้วเตยว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณแน่ๆเลยนะคะ เขาอยากจะกลับเข้ามานะจ๊ะ พูดคุยนะจ๊ะ อยากจะวนกลับเข้ามานะคะ ทั้ง Temperance ทั้ง Wheel of Fortune เลยนะคะ เขาเนี่ยอยากจะมาแสดงให้คุณเห็นจริงๆว่าเขาอะชัดเจนกับคุณนะคะ อะไรแบบนี้นะ แล้วเขาก็ดูเขาก็รู้แหละว่าจริงๆแล้วอะเขาจะต้องฝ่าฟันอีกหลายด่านเลยแหละกว่าที่จะเข้ามาแบบมอบถ้วยให้คุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็นั่งสวยๆรอไปนะจ๊ะ เออ นะจ๊ะ ถ้าไม่ดีก็ฟันก็ ก็แบบ อ่า ก็ไม่แคร์อะไรแบบนี้นะคะ เขารู้สึกได้ว่าตัวคุณเนี่ยจริงๆตัวคุณก็มี มีทางเลือกแล้วนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ แล้วตัวคุณตอนนี้ก็มีอีโก้ เหมือนกันอะไรแบบนี้นะ อืม แต่ดูแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความจริงใจให้กับคุณพอสมควรนะจ๊ะสำหรับ Amethyst นะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยคุณจะสัมผัสได้ถึงถึงถึงว่าความ อะไรก็ไม่รู้สำหรับคนคนนี้ เออ คุณรู้แหละว่าเขาเป็นใครนะ แล้วคุณแต่คุณน่ะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คนคนนี้แบบ มันจะมาไม้ไหนวะ มันจะมาชวนทะเลาะอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณค่อนข้างที่จะแบบเอ๊ะนะ อืม แล้วเขาจะทำอะไรไหมจ๊ะ อ่ะ อืม อ้าว Four of Swords อะไรนี้งง อ่า Ace of Wands นะคะ อ่า Page of Cups นะคะ เตยว่านะคะ เขาแสดงเล่นใหญ่มาสักพักแล้วล่ะ เขาเล่นใหญ่มาสักพักแล้วและเริ่มเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย เขารู้สึกว่า เขาเล่นเล่นหนักมากนะคะ จากแบบ Page of Wands เนาะมาเป็น Seven of Wands แล้วก็ตรงนี้เป็น Ace of Wands แล้วเขารู้สึกว่าเขาเล่นใหญ่มาสักพักเขาเริ่มเหนื่อยเขาเริ่มต้องแบบต้องการพักผ่อนแล้วตอนนี้นะจ๊ะเขาก็เลยเหมือนอาพักแป๊บนะคะ แล้วก็อาจจะมาแบบว่าไม้ใหม่ อ่ะคราวนี้มาแบบใสๆน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้อาจจะส่งของขวัญนั่นนี่อะไรมาให้คุณอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะอ่อนหวานมากกว่าเดิมนะคะ จากที่เคยแบบว่ารุกหนักมากโอ้โหดูแบบ จะต้องพุ่งเข้าหาคุณอะไรแบบนี้นะคะ เขาอาจจะมาแนว น่ารักอะ่ะ เออ น่ารักน่ารักนะคะ อ่อนน้อมใสๆอะไรแบบนี้นะคะ เออเอามามาแสดงความคิดถึง ช่วงนี้เขาอาจจะหายไปนิดนึงนะ อาจจะไม่ค่อยส่งข่าวนะคะ จากที่เขาเคยส่งข่าวคุณถี่ๆ ช่วงนี้อาจจะเงียบแกล้งเงียบไปงั้นแหละ เดี๋ยวมาไม้ใหม่ อะไรแบบนี้นะจ๊ะสำหรับคนคนนี้ แนวโน้มละจ้าแนวโน้ม แนวโน้มนะคะ Ten of Wands เออแต่มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองอ่ะ คุณจะเหมือนคุณน่ะเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้อ่ะ อืม แต่ไม่รู้ว่าที่ผ่านมามันมันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เตยมีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ มันเออะ เออ มัน คุณไม่ค่อย คุณให้ใจเขาได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมามาก อะไรแบบนี้ ถ้าตอนเนี้ยคุณจะเลือกเขาก็คือมันจะต้องเป็นเพราะว่าตัวเขาอะ take action แบบ สมบทบาทฮอลลีวูดบอลลีวูดมาเลยอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เท่านั้นคุณถึงจะรับรักเขาให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกทีหนึ่งนะคะ Angel Answer ว่าไงจ๊ะ Angel Answer บอกว่า choose a new direction ทำไม Angel Answer บอกว่า โอ๊ยไม่เอาวันนี้ไม่เอาไปเลือกอันใหม่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อืม มันก็ไม่ประมาณไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คุณยังสามารถที่จะให้โอกาสได้อยู่นะคะ ก็เหมือนแค่เปลี่ยน พฤติกรรม เปลี่ยนทางเดิน เปลี่ยน เปลี่ยน อ่า ลักษณะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร พฤติกรรมอ่ะ อืม ของคุณ เปลี่ยนความคิดของคุณนะ มันก็จะได้แบบ ผลลัพธ์อะไรที่มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมจากที่คุณเคยเจอมาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก็ลองแบบดูในเคส by เคสไปนะจ๊ะ เออ ไม่ได้บังคับเด้อประมาณนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าคุณประเมินแล้วว่า เอ้ยไม่ work ไม่เอาอ่ะ แบบไม่กินน้ำพริกถ้วยเก่า โอเค คุณ choose new direction ได้เลยนะจ๊ะ Amethyst ประมาณนี้ โอเค มาถึงกองสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับไคยาไน ไคยาไนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณกับเขานะคะ คนที่มาแอบส่องคุณเนี่ย เป็นอย่างไร โอ้ Nine of Swords นะจ๊ะ โอ้ย Page of Swords จ้า อืม Two of Pentacles โอ้ Four of Pentacles โอ้ Six of Cups อืมเตยว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณปวดหัวพอสมควร เพราะว่าพฤติกรรมในความ เอ่อ กักกัก <laughs> ในความกักกักของเขาในความแบบ การกระทำอะไรนิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆของเขาที่มันทำให้คุณแบบหงุดหงิดกวนใจอ่ะ หรือเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนจู้จี้จุกจิกคุณอะไรแบบนี้ detail เยอะอะเนาะคนนี้อะเนาะ เออ หรืออาจจะให้ความสำคัญ เขาเรียกว่าให้ให้ความชัดเจนกับคุณ ได้ไม่เต็มที่แต่กักคุณไว้อะไรแบบเนี้ย เออเนี่ยพยายามที่ตัวคุณเองอะพยายามที่จะประคับประคองเพราะตัวคุณอะมีความ เอ่อ ผูกพันกับเขาค่อนข้างมากนะคะ เออนะ แต่คุณก็ยังลังเลอยู่นะคะ แล้วคุณก็เครียดด้วย เครียดสะสมนะคะ ระวังนอนไม่หลับนะจ๊ะ ตอนกลางคืนนะจ๊ะ ไคยาไนท์ อ่ะมาดูสิว่าแล้วเขามาส่องคุณทำไม ส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไร Ten of Cups ค่ะ Five of Wands ค่ะ The Magician นะคะ Death ค่ะ อู้ Six of Pentacles นะคะ นี่เตย รู้เลยนะจ๊ะ คนคนนี้คนเก่าในชีวิตคุณแน่นอน เคยจบความสัมพันธ์กันมาแล้วนะคะ ด้วยความวุ่นวายอะไรต่างๆ ดูแล้วอาจจะจบ อ่า ด้วยเพราะว่าความวุ่นวายหลายๆคนนะ เพื่อนฝูงครอบครัวอะไรต่างๆนะจ๊ะ เออ เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้มันเลยต้องจบนะคะ แต่เขาอยากจะจบเราเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะ เออ เพราะเขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณ แล้วคุณเป็นครอบครัวของเขา คุณเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นเขาได้ เขาจะหาทางนะ เข้ามาพูดคุย เขาจะทำทุกวิถีทางเลยแหละ ที่จะได้มีโอกาสมาคุยกับคุณ แล้วก็ขอโทษขอโพยให้อภัยกันนะจ๊ะ เขาหวังในสิ่งนี้นะจ๊ะ ดูแล้วมาแรงแซงโค้งทีเดียวนะ คนคนนี้นะ The Magician มาเลยนะจ๊ะ คนนี้ อ่า โอเค แล้วเขาจะทำอะไรไหมจ๊ะ อย่างที่บอกจ้ะ ทำแน่นอนนะจ๊ะ Four of Wands นะจ๊ะ King of Wheels จ้า อืม Two of Wands คนคนนี้มาแน่นอนจ้ะ จะมาพร้อมความชัดเจนนะจ๊ะ เอ่อ ความมั่นคง ความชัดเจนนะจ๊ะ จะเข้ามาพูดคุยแน่นอนนะคะ อย่างน้อยๆอะเขาขอแค่ได้พูดคุย เออ เขาก็โอเคแล้วนะ เพราะคนคนนี้ดูแล้วเขาน่าจะคิดมา คิดทบทวนมาเยอะแล้วว่า เอ่อ คุณคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาจริงๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะเข้ามาคุย เอ้ยแบบ อยากจะให้ความชัดเจน อาจจะชวนแต่งงานกันเลยก็ได้นะจ๊ะ เออ กลับมารอบนี้อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แต่อย่างน้อยๆคือเขาหวัง เขาหวังในการที่จะได้พูดคุยนี่แหละนะจ๊ะ เออ ประมาณนี้นะจ๊ะ ใครยังไงนะ เดี๋ยวดูว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรนะจ๊ะ แนวโน้มคุณกับเขา เอ่อ Page of Pentacles นะคะ ดูแล้วเขาอยากมาขอโอกาส แล้วก็ดูแล้ว คุณก็อาจจะรับไว้ก็ได้ แต่รับไว้ในมือแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ดูแล้วคุณก็มีแนวโน้มที่อยากจะให้โอกาสเหมือนกันนะคะ เพราะคุณเองคุณก็ผูกพันเขาเยอะนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะยังไม่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าตัดสินใจที่จะให้ commitment อะไร เหมือนดูท่าทีกันไปก่อนอะไรแบบนี้เนาะ Angel Answer ว่าไงจ๊ะคยาไน Angel Answer บอกว่า Romance เนี่ยเตยว่านะเขากลับเข้ามารอบเนี้ยเขาต้องมาให้ของมีค่ากับคุณแน่ๆเลยอ่ะแล้วก็แบบเหมือนน่าจะมี commitment น่ะเออเนาะเออช่วงเวลาแบบโรแมนติกนะจ๊ะหวานซึ้งกินใจอะไรแบบนี้นะจ๊ะน้ำตาลเรียกพี่นะจ๊ะคนคนนี้มาเต็มแน่นอนนะจ๊ะใครนะใครยังไงไม่ต้องห่วงนะจ๊ะไม่ว่าตอนนี้คุณจะปวดหัวกับเขาความสัมพันธ์อะไรที่ผ่านมาแค่ไหนนะจ๊ะบอกได้เลยว่าคนคนนี้เดี๋ยวมาแน่นอนนะจ๊ะใครยังไงเนาะโอเคโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกันแต่ละกองเนาะดูแล้วก็ยังเป็นพลังงานดีๆกันอยู่เนาะวันนี้โล่งใจมากนะคะ ไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่เออเป็นการ random นะคะ pick a deck เนาะแล้วก็มันก็เป็น general reading ด้วยยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะเอ่อก็อะไรที่ดีก็เอาไปใช้เนาะฟังกันแบบว่าให้มันมีความสุขกับกับสิ่งที่คุณได้ได้ฟังไปละกันนะจ๊ะเอออะไรที่เป็นทุกข์ก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละนะจ๊ะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้อะไรแบบนี้นะจ๊ะก่อนจะจากกันไปอย่าลืม subscribe กดไลค์แล้วแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ